สีมวยฝีมือจัดจ้านนี่ก็จะเหนื่อยนะครับต้องพยายามเบียดเข้าหาแบบนี้นะครับโอ้โห จังหวะนี่ดูพยายามจะเตะตัดล่างนะครับเน้นเจาะยางนี่หลายดอกเหมือนกันแต่ก็ยังทำอะไรได้ไม่ถนัดมากศักดิ์ศรีนี่อาวุธมวยความจุกจิกหลากหลายนี่เหนือกว่าแน่ครับ มีลูกถีบนี่คอยทำลายจังหวะเอาไว้เพชรพะงันเดินก็จริงมาดูนะครับว่าพยายามจะเตะเจาะยางแล้วก็ต่อยหมัดนี่แหละครับมาแล้วครับโอ้โหเริ่มจะออกมาให้เห็นเป็นชุดๆแล้วครับ
โอ้โหมีเตะเจาะล่างครับสะดุ้งหรือเปล่าครับสะดุ้งหรือเปล่าสะดุ้งหรือเปล่าครับโอ้โหวางเกมแบบนี้เลยครับ เพชรพะงันครับ
นี่แหละครับม้วนเลยนะครับตั้งแต่ยกแรกนะครับเรียกว่าเจาะยางไปเรื่อยยุติการชกเลยครับ
โอ้โหโดนหน้าแข้งครับ ขาซ้ายครับคุณหมอจิรศักดิ์บุภาชาติขึ้นไปดูอาการแล้วครับ ยางระเบิดเลยครับโอ้โหง่ายง่ายดายเลยครับยก2ครับ เพชรพะงันทีเด็ด99ครับหรืออพิมลศรี